สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งคนเราย่อมมีจุดเปลี่ยนชีวิตด้วยกันทั้งนั้น จะดีจะร้ายเจอแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรือสิ่งดีๆก็รับกลับไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณ จะเป็นเรื่องอะไร มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Chariot เป็นไพ่มูนนะคะ ราชินีถือถ้วย Hermit สามไม้เท้านะคะ Star เป็นไพ่ World อัศวินไม้เท้า 7 ดาบนะคะ แล้วก็7เหรียญนะอยู่ข้างๆกันเลย เป็นราศีนะที่อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องอดทนนะต้องอดทนอดกั้น หรือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะสอนให้คุณรู้จักการปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันเหนือการควบคุมนะเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะนะก็ขอให้ มีความมุ่งมั่นนะตั้งใจทำในสิ่งที่คุณ ปรารถนานะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์นะความหุนหันพลันแล่น ชีวิตมันจะเจอจุดเปลี่ยนชีวิตในทางไหนดีไม่ดีมันก็อยู่ที่อารมณ์ของตัวเราด้วยนะคะนะก็พยายามควบคุมให้ดีมิฉะนั้นแล้วอาจจะเผลอขาดสตินะทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไป ก็ต้องระมัดระวังในสิ่งนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นราศีนะที่จะได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดี เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอดทนนะกับปัญหา หรือต้องมีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจให้มากขึ้น คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้นะคะนะก็เปิดหัวมานี่ก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีธนูนะมีไพ่มูลด้วยนะคะคุณอาจจะมีความเครียดมีความกดดันนะกับบางเรื่องหรือไป จริงจังนะใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตมากเกินไปก็ได้นะเราก็ต้องปล่อยวางอะไรที่มันเป็นพลังงานแย่ๆเป็นสิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตนะเราก็ต้อง no สน no care ด้วยนะจะใส่ใจทุกเรื่องเดี๋ยวมันจะเครียดนะคะก็พยายามนะที่จะมีสติในทุกๆการกระทำนะอาจจะทำอะไรก็ขอให้มีเหตุและผลนะใช้เหตุผลในการ ลงมือทำในการตัดสินใจนะอย่าใช้อารมณ์นะคะไม่ฉะนั้นเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะก็ระวังเรื่องของสติอารมณ์ที่มันอาจจะหุนหันพลันแล่นนะหรือเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะต้องระมัดระวังด้วยนะคะถ้าคุณสามารถจัดการนะเรื่องของอารมณ์ได้ก็จะทำให้คุณเจอสิ่งดีๆนะแล้วก็จะนำพา คุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูนะมีไพ่ควีนนะคะถือถ้วยด้วยก็จะมีคนใจดีกับเราส่งเสริมเราช่วยเหลือเราได้รับกำลังใจที่ดีนะจากคนในครอบครัวจากเพื่อนฝูงนะมิตรสหายมีโชคลาภนะจากครอบครัวของเราจากมิตรสหายที่อาจจะมอบโอกาสดีๆให้กับเราก็ได้นะเวลาที่เราได้เจอเพื่อนที่ดีเหมือนได้พากันไปทำแต่สิ่งดีๆก็จะได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีตามไปด้วยนะแต่ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีเนี่ยชีวิตมันก็คงจะนะเจอแต่สิ่งไม่ดีดังนั้นนะคะมันก็อยู่ที่การคบเพื่อนนะการตัดสินใจของตัวคุณด้วยนะคะแต่ทิศทางก็ยังถือว่าดีอยู่นะเพียงแต่ว่าอย่าเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะคะก็เป็นดวงที่จะมีนารีอุปถัมภ์ด้วยนะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณแม่นะคุณป้าคุณย่าคุณยายนะคนในครอบครัวของเราที่คอยเป็นกำลังใจช่วยเหลือคุณได้ในยามที่มีปัญหาหรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะในที่ทำงานเราอาจจะมีหัวหน้านะที่เป็นผู้หญิงที่ อาจจะสูงอายุหน่อยนะคะที่สามารถที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วยเหลือคุณได้ในยามที่การทำงานติดขัดนะคะเนี่ยมีคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ที่จะคอยช่วยคุณคอยปลดล็อกปัญหาให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะแต่ก็ ระวังด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามองอีกทางนึงอาจจะเป็นตัวเรานี่แหละที่อาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือเท่าที่เราไหวนะอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวมันอาจเดี๋ยวตัวเราเนี่ยจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะอาจจะต้องระมัดระวังตัวด้วยอย่าใจดีเกินเหตุนะความขี้สงสารความใจดีอาจจะเป็นจุดอ่อนนะทำให้มีคนมาเอาเปรียบเราได้นะคะคือเราก็ไม่อยากจะไปเอาเปรียบใครนะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเราด้วยนะคะก็ระมัดระวังด้วยมีไพ่ 7ดาบด้วย ก็อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ เพราะว่ามีไพ่เงินปรากฏขึ้นมาด้วย หรือการจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ตาม อาจจะต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะ ดูให้รอบคอบเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคต ผลตอบแทนนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ก็อาจจะต้องศึกษานะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบนิดนึงนะ หรือการที่จะลงทุนอะไรก็ตามที่มันใช้เงินลงทุนสูงนะ อาจจะต้องกลับมาคิดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนะลงทุนคิดให้ดีก่อนว่ามันจะคุ้มไหมเรามีประสบการณ์ มีความสามารถที่มันจะนำพานะสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่านะบางทีความกล้าได้กล้าเสียมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายก็ได้ หรือบางท่านนะอาจจะเคยทำผิดพลาดมาแล้วก็ได้ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณรอบคอบมากขึ้นในการทำธุรกิจในการลงทุนหรือในการใช้จ่ายเงินอะไรก็ตามนะคะ เหมือนมีสติมากขึ้นนะในการใช้เงินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงานก็ได้นะทำงานที่มันท้าทายมากขึ้น ที่มันต้องใช้ความสามารถที่เรามีต้องเค้นออกมาให้หมดเลย ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถ หรืออาจจะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็อาจจะได้ข้อคิดดีๆ ได้ไอเดีย ได้เทคนิคพิเศษก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เราทำงานเก่งขึ้นนะคะนะได้เทคนิคดีๆมาปรับใช้ให้การทำงานประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้นนะการทำงานคนเดียวไม่สำเร็จได้นะคะ คืองานบางงานน่ะเราไม่สามารถทำเพียงลำพัง เราก็ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายๆฝ่าย หลายๆองค์กรนะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้การสื่อสาร ใช้การเจรจาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย อาจจะต้องใช้วาทศิลป์ในการพูดด้วยนะคะ ก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะ ก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองมากมาย แต่ก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าทำงานกับคนหมู่มาก หลายคนมันก็หลายความคิด มันอาจจะมีความขัดแย้งนะทางด้านความคิดเกิดขึ้นบ้าง ก็พยายามนะน้อมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มันก็จะทำให้การทำงานร่วมกันนะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นราศีนะที่จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ ใครที่ทำงานเป็น เกี่ยวกับทางด้านการบันเทิงดารานักแสดงนักร้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆคุณจะมีผลงานนะชิ้นโบแดงมีผลงานโดดเด่นชิ้นหนึ่งแหละที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณนะให้ดีขึ้นได้นะคะอาจจะเป็นผลงานที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้มีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะทำให้คุณดูโดดเด่นในสายงานที่คุณทำอยู่เลยก็ได้นะคะนะดังนั้นก็ขอให้นะขยันทำงานต่อไปเราอาจจะยังไม่มีผลงานโดดเด่นนักเราก็ทำเยอะๆนะคะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเชื่อเลยว่าผลงานของเราก็มีโอกาสจะไปถูกตานะต้องใจนะคน ที่จะเห็นผลงานของเราพร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับเราซึ่งมันก็ใกล้ที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะเนี่ยเป็นราศีที่จะได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีแต่ก็ต้องมีความอดทนนะมีความ เพียรพยายามด้วยจะได้อะไรมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะดังไพ่ชาริออตนะอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำมีโอกาสที่จะคว้านะสิ่งที่ปรารถนานะให้เป็นของคุณได้นะคะแล้วก็มีดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะโดยเฉพาะการเดินทางไกลนะคะเนี่ยมีไพ่อัศวินนะถือไม้เท้าชีวิตของคุณจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้มันจะเข้ามา เปลี่ยนแปลงนะชีวิตคุณให้ดีขึ้นเป็นการเดินทางที่จะนำคุณไปสู่จุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีนะได้เจอสิ่งดีๆเจอสิ่งแปลกใหม่หรือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตดีๆนะคะนะรวมถึง ได้เจอคนที่ดีที่จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตได้บางทีการที่เราทำงานอยู่ใกล้บ้านมันอาจจะไม่เติบโตไม่สำเร็จก็ต้องนำพาตัวเองไปสู่ในที่แดนไกลนะหรือเป็นที่ที่มันอยู่ต่างที่ต่างถิ่นสักหน่อยมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีโชคชะตาที่จะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปสู่การเดินทางนะที่ดีเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมันกำลังขยับขยายเติบโตหรือกำลังแสวงหาสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตคุณขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งคุณกำลังจะพบเจอสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณแล้วนะคะแต่ถ้าใครนะยังหาไม่เจอยังไม่สามารถที่จะค้นพบตัวเองได้ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะอย่าเพิ่งกดดันตัวเองเราก็ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะก็เชื่อเลยว่านะก็จะมีคนเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจในความเพียรพยายามของคุณได้นะคะก็เป็นราศีนะที่จะเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอดทนอดกลั้นนะมีความเพียรพยายามคือเหนื่อยหน่อยแหละนะคะแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำพาความสำเร็จแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่จุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีนะชีวิตเราจะเจ เปลี่ยนไปทางไหนดีไม่ดีมันก็อยู่ที่อารมณ์ของเราล้วนๆเลย ถ้าเราควบคุมอารมณ์ควบคุมสติได้ดี ก็จะทำให้ชีวิตได้เจอสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีคนใจดีนะที่มาช่วยเหลือเรา support เราใครดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไปนะใครที่เป็นพลังบวกกับเรา ใจดีช่วยเหลือเราก็ดูแลนะเอาใจใส่พวกเขาเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเติบโตมากขึ้น จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของความใจดีนะความขี้สงสารที่อาจจะเป็นจุดอ่อนทำให้มีคนมาเอาเปรียบเรานะมาหวังผลประโยชน์อะไรจากเราอาจจะต้องระมัดระวังตัวไว้บ้างนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีธนู ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ได้พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ